8 อันดับเห็ดยิ่งกินยิ่งห่างโรค อันดับ 8 เห็ดแชมปิญอง จะช่วยล้างสารพิษที่สะสมอยู่ในร่างกาย ทำให้ช่วยขับถ่ายได้ดี อันดับ 7 เห็ดหูหนู ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกาย ต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง อันดับ 6 เห็ดฟาง มีวิตามินซีที่สูง ช่วยป้องกันโรคเหงือกเลือดออกตามไรฟันได้ดี อันดับ 5 ครับ เห็ดเข็มทอง ระบบขับถ่ายดีขึ้น บำรุงสมอง เพราะมีกรดอะมิโนสูง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง อันดับ 4 เห็ดชิเมจิ ช่วยล้างและขับสารพิษที่ตกค้างอยู่ในตับได้ อันดับ 3 เห็ดหอม ช่วยแก้ไอ ลดเสมหะ มีวิตามินดีสูง ช่วยบำรุงกระดูก อันดับ 2 เห็ดนางฟ้า จะช่วยการไหลเวียนโลหิต และป้องกันโรคหวัด อันดับ 1 เห็ดหลินจือ จะช่วยบำรุงผิว ยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้อร้าย และกระตุ้นภูมิคุ้มกันไวรัส และนี่ก็เป็นเห็ด 8 ชนิดด้วยกันนะครับ ที่มีประโยชน์ และเพื่อนๆนะครับ สามารถหามารับประทานได้ง่ายราคาไม่สูง ใครชอบกินเห็ดอะไรกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกับผมนะครับ